นะคะตอนตอนเป็นเด็กนะคะตอนเป็นเด็กก็แรกๆเลยช่วงประถมมันจะอยู่กับตากับยายตลอดเพราะว่าพ่อกับแม่ก็จะย้ายบ้านไปอยู่อีกที่หนึ่งพออยู่กับตากับยายเราชอบอยู่กับตายายเพราะว่าตากับยายจะชอบพาไปนาพาไปนาก็จะมีทั้งบ่อมีอะไรมีปลาอะไรเราชอบการเกษตรเราชอบเกษตรตั้งแต่เด็กๆเลยว่าง่ายๆค่ะก็ตาจะชอบพาทำนู่นทำนี่ขุดปลูกต้นไม้ริมบ่อบ้างต่างๆนะคะก็เรียนตอนเรียนประถมก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวนะคะตำบลหนองบัวอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็ตอนนั้นพอจบจำจำได้ว่าจบป หกอะค่ะท่านผอ.ถอดสร้อยมาให้เส้นหนึ่งท่านบอกว่าเข้าไปในห้องแล้วรู้สึกมีความรู้สึกว่าเออเด็กคนนี้มันดูมีความมุ่งมั่น ผมชอบแววตาเขาแล้วเขาอาผอ.แกก็ถอดสร้อยมาให้เราเลยแล้วมีความรู้สึกว่าเออนี่แหละคือแรงบันดาลใจแรกที่จะทำให้เราแบบเราเราอยากที่จะตั้งใจเรียนหนังสือ ให้ดี ถามว่าทำไมถึงอยากเป็นพยาบาลก็เมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่อำบอกว่าอำอยู่กับตากับยายประจำแล้วทีนี้ยายกับตาก็จะป่วยบ่อยๆป่วยบ่อยมากๆเลยแล้วทีนี้อำตาพอป่วยบ่อยๆตาแกก็อายุเยอะก็ไม่ค่อยมีแรงไปเฝ้าเราตอนนั้นอำจะอยู่ประมาณป ห้า ป หกค่ะก็จะเป็นคนที่ไปเฝ้าไปนอนเฝ้ายายที่โรงพยาบาลเมื่อก่อนจะโรงพยาบาลชุมชนจะไม่ค่อยจะจะเหมือนกับว่าจะนอนรวมๆยายจะนอนรวมแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าพยาบาลเขามีน้อยและทุกครั้งอ่ะยายเราจะต้องไปเข้าห้องน้ำอ่ะเราจะต้องคอยช่วยยายตลอดแล้วทีนี้เตียงอื่นๆอ่ะเขาก็ต้องเข้าเหมือนกันเรามีความรู้สึกว่าบางทีเขาก็มาเรียกให้เราไปช่วยเรามีความรู้สึกเออเราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุขเราเราแบบอยากช่วยเขาอ่ะเพราะเขาไปช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็วิ่งช่วยเขาและอีกอย่างหนึ่งคือเรามีความรู้สึกตอนเราไปเฝ้ายายค่ะเราเรากินข้าวโรงพยาบาลแล้วเรารู้สึกอร่อยเราเราก็จะไปช่วยพี่คนที่เขาเสิร์ฟอะค่ะเสิร์ฟกับข้าวโรงพยาบาลเสิร์ฟเสิร์ฟให้ทุกเตียงทุกเตียงทุกเตียงแล้วพี่เขาก็จะให้ข้าวเรามาหนึ่งถ้วยเราก็จะชอบทำแบบนี้ทุกครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเออการการที่เราจะได้บริการคนอื่นช่วยชีวิตคนอื่นมีมีอีกอาชีพหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะมั่นคงด้วยแต่นี่ค่ะก็เลยทำมีความรู้สึกว่าตัวเองอยากเป็นพยาบาลและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีมันมีเกิดเหตุการณ์ตอนนั้นอำอยู่ประมาณมหนึ่ง ประมาณปเออไม่ใช่ไม่ใช่มหนึ่งประมาณป สี่ ป สี่ตอนนั้นพ่อค่ะพ่อรถคว่ำแล้วเนี้ยคือเหมือนกับว่าเขาให้มานอนรอรอวันเสียชีวิตที่บ้านแล้ว ทีนี้ไม่มีที่ไหนรักษาได้เลยแม่ตะเวนพาพ่อรักษาทุกที่แม้กระทั่งโรงพยาบาลในจังหวัดในโคราชทุกที่เลยทีนี้เรามันมีผ้าป่าทอดผ้าป่าจากกรุงเทพจากโรงพยาบาลรามามาเขามาทำเหมือนศูนย์แพทย์เคลื่อนที่ค่ะเขาก็แนะนำว่าเนี่ยลองไปรักษาที่กรุงเทพไหมเขาเขียนใบส่งตัวให้ไว้ให้บังเอิญว่าวันนั้นอ่ะ พ่อมีเลือดออกจากตาแล้วเขาบอกว่าความแรงดันมันเพิ่มแล้ว ในในส่วนต่างๆของพ่อแล้วพ่อจะต้องผ่าตัดในส่วนที่เป็น อวัยวะสืบพันธุ์ของพ่อค่ะแล้วทีนี้แม่แม่ก็เลยมาเล่าเราได้จำคำพูดแม่ได้คำหนึ่งว่าแม่บอกว่า เนี่ยหนูรู้ไหมพยาบาลน่ะเขามาทำความสะอาด ส่วนนั้นน่ะให้พ่อเราโดยที่เขาไม่ได้รังเกียจไม่ได้อะไรเลยถ้ามีโอกาสน่ะ ไปทำแบบนี้ให้กับคนไข้นะเราจำคำพูดนั้นได้ติดตาตอนนั้นพ่ออยู่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะทุกวันนี้พ่อก็มีชีวิตดำเนินชีวิตได้ปกติก็คือถือถือว่าเราคิดว่า เราได้ตอบแทนเขาที่เขาช่วยชีวิตพ่อเรานั่นคือส่วนหนึ่งที่ทำให้อำอยากเป็นพยาบาลด้วย ถามว่าตั้งแต่ตอนเรียนน่ะเราชอบส่วนไหนอำชอบแผนกที่มีความว่องไวในการช่วยคนไข้หนึ่งห้องฉุกเฉินหรือห้องผ่าตัดอย่างห้องฉุกเฉินน่ะเราได้ออกไปช่วยชีวิตคนได้ทันท่วงทีแบบแบบเราชอบที่แบบว่างาน active ที่แบบเร็วๆเราเห็นชีวิตคนไข้ที่แบบใกล้จะใกล้อะค่ะแบบใกล้ใกล้แล้วเราเราสามารถช่วยเขาได้ช่วยเขาได้เร็วด้วยบุคลิกเราด้วยที่เป็นคนแบบค่อนข้างจะไวแล้วก็คล่องแบบเอ่อชอบชอบงานแบบนี้งานแบบนี้มากกว่า ทำไมถึงได้มาเป็นพยาบาลห้องแคทก็ตอนแรกเลยอะค่ะคืออามอะไปสมัครห้องฉุกเฉินกับห้องผ่าตัดที่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพนะคะไปสมัครที่พญาไทสามทีเนี้ยเขาตำแหน่งเขาเราไปกับเพื่อนสามคนแล้วทีเนี้ยเพื่อน โอ อาร์ ห้องผ่าตัดน่ะเต็มแล้วทีเนี้ยเขาก็ มี อี อาร์ ว่างตำแหน่งหนึ่งเราก็เลยให้เพื่อนเราเพื่อนเราอะทำทีเนี้ยเราเราก็กล่าวว่าเออ ทีนี้พี่เขาก็เลยให้เราไปอยู่ที่ ไอ ซี ยู ก่อนทีนี้พี่พี่หัวหน้าห้อง cath lab มาเห็นโปรไฟล์เขาก็เลยเออ ช่วงนั้นที่นั่นเขาก็ไอ้นี่พอดีเขาก็เลยเอาเราไปช่วยที่ห้อง cath lab โดยที่เราไม่รู้หรอกว่า cath lab คืออะไรตอนนั้นเพราะว่าตอนตอนฝึกงานนะคะเราเราเราไม่ได้ฝึกแต่ว่าถามว่าคุณครูสอนไหมคุณครูสอนอาจจะช่วงนั้น <laughs> ค่ะก็เราก็มีความรู้สึกว่าเรายังไม่เคยเข้ามาสู่บริบทของการเป็นพยาบาลห้อง cath lab เราตอนตอนเรียนเราไม่ได้ฝึกในส่วนนั้นเราไปฝึกห้อง ซี ซี ยู ไอ ซี ยู พวกนี้ห้องผ่าตัดห้องคลอดพวกนี้เราฝึกมาหมด แต่เหลือห้อง cath เราไม่เคยเห็นเราก็เลยมีความรู้สึกเออพี่เราก็ถามพี่ไปห้อง cath lab นี่คืออะไรคะพี่ก็บอกว่ามันเหมือนห้อง โอ อาร์ เลยแต่มันจะดูเล็กกว่าหน่อยค่ะแผลเล็กทำอะไรเล็กกว่าแต่ก็ช่วยชีวิตคนคล้ายๆกันเลยอ่ะเราตอบตกลงโอเคงั้นหนูลงแผนกนี้ค่ะทีนี้ตอนทำเสร็จประมาณสองเดือนแรกอำเดินไปหาพี่หัวหน้าอำบอกพี่ว่าพี่คะหนูขอลาออกค่ะ พี่เขาก็เรียกเราไปคุยพี่หัวหน้าบอกหนูไม่ทำไมถึงอยากลาออกเราบอกว่าเราเราเราไม่มีความรู้เราไม่มีความสามารถพอเพราะ เราคิดว่าจะเหมือนห้องผ่าตัดแต่มันคนจะคนละ feel เลยคือพยาบาลห้องสวนหัวใจคือหนึ่ง เราต้องรู้ทั้ง อี เค จี เราต้องไว แม้กระทั่งเข้า scrub ค่ะมือตาเราต้องมองจอเพราะสายแต่ละสายเข้าไปอยู่ในหัวใจคนไข้อยู่ตลอดเวลาทีนี้แล้วมือเราต้องปรับปรับปุ่มปรับเฟรมปรับอะไรอยู่ตลอดดังนั้นแล้วบางทีมือกับสมองมันไปไม่พร้อมกันและอีกอย่างหนึ่งเราต้องจับอุปกรณ์ช่วยแพทย์ในการใส่สายเข้าไปด้วยเรามีความรู้สึกว่ามันแล้วเรามีความรู้สึกมันกดดันตัวเองเราก็เลยเดินไปหาพี่เขาบอกพี่เขาอย่างเงี้ยพี่บอก พี่เขาพูดมาคำหนึ่งว่าเนี่ย ดูอย่างน้องผู้ช่วย โดนดุโดนว่าเนี่ยเขามันก็ยังทนเราเป็นถึงพยาบาลเราต้องอดทนสิคำนี้เราเรายังจำเท่าทุกวันนี้เราก็เลย โอเคถ้างั้นเราลองอีกอำบอกว่าโอเคถ้างั้นหนูจะลองอีกสักตั้งถ้าหนูไม่ไหวจริงๆหนูขอลาออกนะคะเราก็ไปเอาอุปกรณ์ที่หลังจากที่ใช้กับคนไข้เสร็จนะคะเราก็มาฝึก blow balloon inflate inflate อะไรบ้างแล้วมาฝึกทุกวันหลังจากเลิกงานเรามาฝึกอย่างเนี้ยจนคล่องแล้วเราก็ขอ พี่หัวหน้าเขาจะฝึกให้เราเข้า scrub ก่อนเลยค่ะตอนแรกจนเราคล่องจนเอามานอนละเมอว่า ใส่บอลลูน inflate inflate มานอนละเมอจนเพื่อนทักแบบเออเออเราคงจะเข้าเข้าเข้าสู่ภาวะที่แบบเราเราเครียดไปไหมทีนี้เราก็เลยไปฝึกจริงๆพี่แต่พี่หัวหน้าเขาก็ทำเป็นแลบแห้งให้เรานะคะแลบแห้งพาเราทำทุกอย่างจนเรามีความรู้สึกว่าเออสามเดือนเราก็เดินไปบอกพี่เขาว่าเราขอทำตรงนี้ต่อเรารู้สึกว่าเรารักมันเราชอบมันเพราะเราเจอเราเจอคนไข้เคสหนึ่งที่เราสามารถช่วยชีวิตเขาได้ทันทั้งๆที่เขาแบบ เหมือนกับว่าเขาเขาเขาปั๊มหัวใจมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อทำไมถึงเลือกมาทำงานที่นี่ใช่ไหมคะก็เมื่อก่อนเรามีความรู้สึกว่าตอนที่เรานั่งรถไปทำงานที่กรุงเทพหรือไปเรียนนะคะเราจะผ่านโรงพยาบาลเนี้ยประจำเลยแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะโรงพยาบาลนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเราก็เลยมีความรู้สึกว่าที่นี่แหละจะเป็นที่แรกที่เราคิดจะมาทำงานเมื่อไหร่ที่เราย้ายกลับมาที่บ้าน นะคะเพราะว่าตอนเนี้ยอำก็ได้ย้ายกลับมาบ้านจริงๆอำก็เลือกที่นี่เป็นที่แรกนะคะแล้วก็ทำอยู่ตำแหน่งอยู่อยู่ในแผนกที่เราต้องการก็คือห้องสวนหัวใจและหลอดเลือดหลอดเลือดก็เป็นที่เดิมของเราค่ะแล้วก็ ตอนนี้เราก็พัฒนาฝึกฝนจนเรามีความเชี่ยวชาญจนพี่พี่ผู้จัดการนะคะเขาเลยมาเสนอว่าเนี่ยอำเสนอให้เราเป็นหัวหน้าตำแหน่งหัวหน้าแผนกเราก็เลยมีความรู้สึกตอนแรกเราก็มีความรู้สึกเราเป็นคนอายุน้อยเรายังยังประสบการณ์น้อยพี่เขาก็พูดมาคำนึงว่าเออพี่เชื่อว่าเราทำได้หลังจากนั้นเอออำก็โอเคตกลงเราก็ตอนนี้ได้ว่าดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าห้องสวนหัวใจอยู่ที่โรงพยาบาลเทพราชสีมาค่ะตอนนี้ก็แปดปีแล้วค่ะที่ทำงานอยู่ที่นี่ ค่ะแล้วก็ตามว่าตอนนั้นเป็นหัวหน้าที่อายุน้อยที่สุด สิ่งที่เราต้องทำเยอะกว่าคนอื่นคือเราต้องทำการบ้านเยอะกว่าคนอื่นคือหนึ่งประชุมครั้งแรกเลยคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราต้องมาเรียนรู้อะไรเพิ่มบ้างหนึ่งเราไปนั่งประชุมอยู่เราไม่รู้ว่า revenue คืออะไรเราไม่รู้ว่า เค พี ไอ คืออะไรเราไม่รู้ว่า budget อะไรต่างๆที่เราจะต้องทำให้กับโรงพยาบาลคืออะไรบ้าง นะคะทีนี้อำต้องมานั่งทำการบ้านหนักกว่าพี่ๆที่เขามีประสบการณ์เยอะกว่าเราเพราะพี่ๆเขามีประสบการณ์เยอะแล้วเราทำไมจะไปคุยกับพี่เขารู้เรื่องเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องอำเลยต้องทำการบ้านเยอะกว่าคนอื่นมากๆถามว่า ก็มาหาอ่านหนังสืออ่าน policy ต่างๆที่โรงพยาบาลเรามีค่ะก็ทุกวันนี้ก็ โอเคขึ้นนะคะตอนแรกๆตอนแรกๆก็เครียดถามว่าเครียดไหมตอนแรกก็เครียดทุกวันนี้ก็โอเคค่ะก็สามารถ พาทีมและก็ น้องๆนะคะสามารถช่วยชีวิตคนไข้ทำงานได้ดีนะคะตามที่โรงพยาบาลเรามุ่งมุ่งหมายไว้ค่ะ อำอะมีโอกาสได้ได้เดินไปแล้วไปเจอร้านชาร้านเนี้ยแล้วกลิ่นมันหอมมากเป็นชาเขียวที่หอมเรามีความรู้สึกว่าเออ มันเป็นธุรกิจที่น่าสนใจซึ่งตอนนั้นแฟรนไชส์กำลังมาแรงมากๆเลยเราก็ตอนนั้นมันยังเปิดกันไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะก็เราก็ซื้อแฟรนไชส์แล้วไปเปิด ที่หน้าโรงเรียนตอนนั้นเราไปเปิดอยู่ที่อำนาจเจริญที่หน้าโรงเรียนอำนาจเจริญขายดีมากๆนะคะตอนนั้นมีรู้สึกจะมีอยู่สองร้านนะคะขายดีมากๆเลยช่วงแรกประมาณประมาณเดือนแรกขายดีมากๆแล้วหลังจากนั้นเมื่อแฟรนไชส์มันเริ่มแบบแบ่งออกเป็นสอง สองแฟรนไชส์นะคะก็มีการเพิ่ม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 ร้านในเขตนั้นซึ่งเฉพาะในตัวจังหวัดมันมีร้านเพิ่มประมาณเจ็ดร้านหลังจากนั้นยอดขายมันก็เริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรามีความรู้สึกว่าเออ แล้วค่าที่ค่อนข้างจะแพงเราเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วเปิดไปนานๆสักพักเรามีความรู้สึกว่ามันมันมันเข้าเนื้อเราไปเรื่อยๆมันขาดทุนไปเรื่อยๆก็ตัดสินใจปิดกิจการลงก็ไม่ได้ขายก็ธุรกิจแรกเราก็ไม่สำเร็จก็เจ๊งไปค่ะ ถามว่าเจ๊งแล้วเราท้อไหมเราไม่ท้อนะคะเราเอาตรงเนี้ยมาเป็นแรงผลักดันให้เราต่อแล้วก็มาศึกษาเรื่อยๆว่าเฮ้ยที่เราเจ๊งอะมันเป็นเพราะอะไรเพราะต่างจริงอะไรบ้างเราเอามาเป็นบทเรียนแล้วเราก็มาศึกษาเพิ่มเติมอำก็มาหาอ่านหนังสือดูดูดูเพิ่มเพื่อแล้วก็หลังจากนั้นเราก็คิดตลอดเวลาจะทำอะไรคือเราเป็นคนที่แบบเราชอบคิดชอบทำก็เราก็มาดูคิดแม้กระทั่งเราจะทำไอ้เนี่ยร้านส่งอาหาร Delivery อะค่ะเราก็เราก็ลองคิดแล้วก็ลองศึกษาเออมันเจอปัญหาตรงนี้แล้วเราก็ไปเข้าไปอ่านพวกรีวิวในพวกพันทิปต่างๆคือเราไปอ่านเยอะมากเรารู้สึกว่าปัญหามันเยอะไปมันไม่เหมาะกับอีกอย่างหนึ่งบริบทเราเราก็ยังทำงานประจำด้วยเรา มันไม่เหมาะกับเราอ่ะเราก็ตัดธุรกิจนี้ออกไป จนวันหนึ่ง เราได้เราก็เราก็อ่ะศึกษามาเรื่อยๆเราได้มาคุยกับพี่พยาบาลคนหนึ่งซึ่งแฟนเขาปลูกกระบองเพชรอยู่อะค่ะ พี่เขาก็บอกว่าเอ้ยคือเราโดยโดยพื้นฐานเราสนใจอยู่แล้วแต่เรามีความรู้สึกเลี้ยงไม่เคยรอดเหมือนทั่วๆไปเราเลี้ยงไม่เคยรอดเลยขนาดต้นยี่สิบห้าบาทเราเลี้ยงไม่รอดเสร็จปุ๊บเราก็มีความรู้สึกว่าพี่เขามาเล่าฟังเนี่ย เราต้องเลี้ยงจริงจังแล้วเนี่ยรู้ไหมแฟนเขาน่ะทำน่ะแล้วขายได้เงินอยู่สองแสนกว่าสองแสนกว่าบาทนะคะเป็นเงินที่ เราไม่คิดว่าเราเคยซื้อแต่กระบองเพชรไอ้ต้นยี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทกระบองเพชรเนี่ยมันมันขายได้จริงเหรอเงินสองแสนหลังจากนั้นเราเราถามว่าเราก็มาตั้งคำถามกับตัวเองตั้งคำถามหลังจากนั้นอำก็พี่เขาบอกอ่ะถ้าไม่เชื่อลองเข้าไปในกลุ่มเนี้ยกลุ่มซื้อขายแคคตัสเนี่ยราคาเบาๆเนี่ยเราเข้าไปศึกษาดูเราไปดูว่าเขารับจริงไหมหลังจากนั้นเราเข้าไปดูหลังเราใช้เวลาหลังเลิกงานสิบหกน.หลังจากเลิกงานไปเราให้เวลากับส่วนตัวเองตลอดเลยเขาเปิด YouTube ไม่ว่าจะนั่งเข้าห้องน้ำอาบน้ำแม้กระทั่งล้างถ้วยล้างจานทำความสะอาดบ้านเราจะเปิด YouTube ที่มันเกี่ยวกับกระบองเพชรทิ้งไว้เพื่อให้มันเข้าหูเรา มีเวลาจับโทรศัพท์เราจะเอามาดูแล้วว่าเขาซื้อกันจริงไหมบางต้นเขาลงขายกันสองสามหมื่นมีคนมาตอบรับค่ะรับค่ะ เออมันเขารับกันจริงๆเนาะเราทีนี้เราก็ไปคุยกับพี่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 ขออนุญาตเอ่ยชื่อเป็นพี่เปิ้ลนะคะพี่เปิ้ลซีซีอยู่เขาก็เออเนี่ยมันทำได้จริงอยากไปเห็นไหมล่ะพี่เขาก็พาเราไปงานแฟร์งานแฟร์คือเป็นงานกระบองเพชรที่มีสวนดังๆทั้งประเทศไทยเราเลยนะคะเข้าไปไปที่งานเราก็ไปเดินเดินเดินเรามีความรู้สึกโอ้โห ทำไมเขาขายกันราคาสูงขนาดนี้เลยเหรอเรามีความรู้สึกว่า เราไม่กล้าซื้อต้นไหนเลยเราก็ไปมองแต่อีต้นใต้โต๊ะที่มันยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทแล้วก็หยิบมาสองสามต้นทีนี้มันจะมีร้านหนึ่งที่เขาวิ่ง วิ่งเราก็ไปซื้อซื้อกับเขามาพันหนึ่งเราได้มาสามต้นซึ่งมันค่อนข้างจะสวยแล้วก็ใหญ่ด้วยเราก็เอามาลง ลงลงเฟซมีเพื่อนทักมาบอกว่าเฮ้ยเราเราอยากได้กระบองเพชรต้นนี้ เธอขายไหมเราบอกว่าเราไม่ขายเราเพิ่งซื้อมาเขาบอกว่า เฮ้ยแต่เราอยากได้นะเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เคยขายเราก็พูดไปในราคาที่เราไม่ได้อยากขายเราก็บอกไปพันหนึ่ง เพื่อนบอกโอเคตกลงเราซื้อบอกฮะ แล้วก็ไปนึกย้อนถึงคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งที่เขาบอกว่าการปลูกไม้ไม่มีคำว่าการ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 เลี้ยงไม้การซื้อไม้ไม่มีคำว่าถูกว่าแพงมันมีคำว่าเราอยากได้หรือไม่อยากได้ถ้าเราสวยหน้าไม้มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วถ้าเราสวยแล้วก็ถูกใจเราเราก็ซื้อนะคะเพราะว่าบางบางทีอ่ะอย่างคนนั้นบอกทำไมซื้อต้นนี้แพงจังแต่คนนี้บอกว่าถูกสำหรับเขานั่นคือคุณค่าทางจิตใจเรามีความรู้สึกเออมันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเราหลังจากนั้นอามก็เริ่ม พี่เขาก็เริ่มเราพาเราไปสวนใหญ่ๆต่างๆแล้วก็ทำให้เราได้ไปไหว้ไปสวัสดีอาจารย์ไปขอความรู้จากเขานะคะเราก็จะได้ความได้ความรู้มาแล้วก็มาประยุกต์แล้วมาลองทำหลังจากนั้นเราก็เริ่มซื้อไม้เพิ่มขึ้นจากยี่สิบห้าบาทกลายเป็นหนึ่งร้อยบาทเป็นพันบาทเป็นหมื่นบาทตอนนี้ล่าสุดเป็นแสนบาทแล้วค่ะที่เราเริ่มซื้อมาเพื่อมาทำไปเรื่อยๆค่ะหลังจากนั้น ค่ะเราก็มีร้านที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับปลูกกระบองเพชรด้วยอีกธุรกิจหนึ่งนะคะซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราเรามัน ในในโคราชเรายังหาหาหายากอยู่อามก็เลยตอนแรกที่ตรงนี้เราเคยมองไว้ว่าจะเปิดเป็นร้านเกษตรตั้งแต่ตอนที่เราเจ๊งจากร้านชานะคะแล้วก็เพราะตอนนั้นที่เขาเต็มเราจองไว้ประมาณเกือบสามปีค่ะถึงจะได้ที่ตรงเนี้ย สามปีจนพี่วันหนึ่งพี่เขาโทรมาบอกน้องอ้ำมีที่ว่างนะสนใจไหมจากร้านเกษตรเราเปลี่ยนมาเป็นร้านอุปกรณ์กระบองเพชร คติประจำใจในในในสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จทุกวันนี้ก็คือความพยายาม เราเชื่อว่าความพยายามไม่ว่าเราจะล้มสักกี่ครั้งความพยายามเราพยายามที่จะศึกษาเรียนรู้ เอาสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตมาเป็นบทเรียนแล้วก็มาพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะ ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่อำอยากจะฝากตราบใดที่เรายังทำงานประจำอยู่และนั่นคืออาชีพเสริมอยากให้ทำงานประจำกันให้เต็มที่ซึ่งมันมั่นคงอยู่แล้วงานประจำของเรานะคะซึ่ง เราตราบใดที่เรายังเป็นลูกจ้างอยู่ทำให้มันเต็มที่สมกับที่เขาจ้างเรามาแต่เมื่อไหร่ที่เราเลิกงานหรือลงเวรไปนั่นแหะคือเวลาของเราเต็มๆเราอยากทำอะไรเราทำเลยงานอดิเรกไม่ว่าจะไปขายน้ำขายหมูปิ้งหรือแม้แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันบางคนไปรับจ็อบต่างๆนะคะสามารถทำได้เลยนั่นคือเวลาของคุณแต่อย่าลืมว่าในเวลางานนั่นคือเราต้องเต็มที่กับงานของเราด้วยเราทำงานกับชีวิตคนไข้เราก็ต้องเต็มที่กับคนไข้และ ที่โรงพยาบาลที่เขาจ้างเราค่ะ อุ้ยตอนนี้ก็ถึงเวลาลงเวรแล้วนะคะก็เดี๋ยว อามจะต้องไปร้านแล้วยังไงแล้วก็วันนี้ต้องผสมเกสรด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีงานรองานอดิเรกเรารออยู่งั้นเดี๋ยวเราไปร้านกันเลยค่ะ